โอเคมาค่ะ ชั่วคราวอ่ะเราจะแจกน้ำให้ทานเนาะหลังจาก ค่ะ
คลิปก่อนเมื่อกี้ถ่ายไม่ทัน
แจกน้ำ
มันลื่นได้ไม่เป็นไรหรอกถ้ามันไม่ลื่นก็เรียบร้อย
แม่บอกว่าอะไรนะเอวรุดนี่แม่ เอวรุดนี่ใส่เป็นเนตหรือเปล่านี่นะ กลัวสเปรย์แบบนั้นไหน
พอไหมคะพอไหม
อากาศร้อนทานน้ำนิดนึง
เหลือกี่แก้วคะเหลือสองนะคะ
หมอบัวก็
ทางนู้นได้หรือยังคะ
ไม่มีอะไรมาก
ได้แล้วเหลือสองแก้ว
วันนี้ ไหนหมอใครบอกให้ใส่แต่งตัวสบายสบายมา นันเดแสดงว่าหมอสอนบอกรู้เรื่องเนาะ สวยงาม เขาใส่วันที่2คุณแม่
มีคนนี้เหรอ
หรือวันที่2อันนี้สบายสุดแล้วใช่ไหม
มีสวยคนนี้อีก
พรุ่งนี้ประชันกันเลยเด้องานเลี้ยงคืนนี้ใครไม่ได้เตรียมชุดมา
ยืมหมอโบก็ได้
นันเดหมอเอามาชุดเดียวนี่เด้แม่
ใส่ได้
แต่ได้สองคน
เนาะเดี๋ยวเตรียมตัวเพราะว่า จริงๆอ่ะกลุ่มอ่ะ เย็นนี้เขาก็จะมีกิจกรรมสนุกวันนี้ไม่มีอะไรเครียดเลยอันนี้ทำท่าสอนเฉยดอกแต่จริงๆเขาพามาเที่ยวมาเล่นนี่แหละเนาะจ้ะ อ่ะแต่ฐานนี้หมอให้ความรู้นิดนึงคือคาดหวังว่าแกนนำคำว่าแกนนำคือ คุณเป็นคนเดียวที่ได้ถูกคัดเลือกมาถูกไหมหมู่บ้านคุณอุ้ยฉันเป็นคนเดียวเด้ ไงครั้งที่แล้วใครเคยอบรม
ว้าวบรรยากาศ
5 คนอบรมกับหมอโบเนาะนี้เป็น1 ใน 5เลยนะที่ถูกคัดเลือกมาเนาะทีนี้ถามว่าเอาแล้ว อบรมกลับไปเราจะใช้ทำอะไรเนาะหมอก็คาดหวังว่าอ้าวอย่างน้อยแหละอสม.ที่เป็นแกนนำในวันเนี้ย หนึ่ง ได้ช่วยหมอโบสอนเรื่อง บอกข่าวผู้สูงอายุเนาะ สว โอ้แมนแมนแมนโอ้ยว่าวผิดยายว่าวผิด
เครื่อง
เครื่อง ก็ไปหนึ่งก็คือฐานของหมอโบคือผู้สูงอายุเนาะอย่างน้อยแหละ ท่านจะได้เอาข่าวไปแจ้งผู้สูงอายุเนาะบางคนก็เคยเฮ้ยเคยรู้เคยได้ยินมา แต่ไม่รู้ว่าเขา มันสรุปมันยังไงกันแน่เนาะก็คือว่าตอนนี้โครงการของหลวงจะมีฟันเทียม เป็นฟันเทียม กึ่งพระราชทาน เพราะว่าถ้าฟันเทียมพระราชทานเลยเนี่ย เขาเรียกอะไร ข้อจำกัดมันเยอะ เนาะดังนั้นจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยร่วมกับสาธารณสุขอำเภอเมืองนะคะ เป็นที่แรกที่เดียวในจังหวัดนครราชสีมา ที่มีโครงการนี้ขึ้น คือเมื่อก่อนนี่ใครอยากใส่ฟันก็ต้องไปมหาราชถูกไหม รอจนตายแล้วก็ยังไม่ได้ฟันอีกอย่างนี้นะคะ แต่ว่านี่โชคดีมาก เราโชคดีมากตรงที่ว่า สาธารณสุขอำเภอเมืองเนี่ยเล็งเห็นความสำคัญ โอ้ยถ้ารอมหาราชก็ไม่ได้ใส่จ้าทีดอกเนาะก็เลยอ่ะจัดโครงการขึ้นมา
อันนี้
นั่นมันจะได้
แน่นแน่นแน่นยัง
โอ้ยยังได้ตกเลยเด็กแก
หนูเลือกอย่างนั้นเลยได้
ไม่ต้องรีบ
อ๋อตั้งแถวก่อนแล้ว มีกี่คนคะ
แปดค่ะ
เอาพี่นาก็ได้ออกมาเลยหลังจากนั้นน่ะกลุ่ม5กลุ่มบัวลอย1 2 3บัวลอย จะนั่งกินบัวลอย ขอใบคะแนนด้วยค่ะ กินข้าวมาแล้วยังไม่ได้แปรงฟันใช่ไหมคะเดี๋ยวฐานนี้เราจะได้แปรงฟันกัน พี่เนทไม่ใช่ถังขยะเด้ ฝากพี่สวยเลย ฐานนี้นะคะจะแนะนำเรื่องของการตรวจฟัน การแปรงฟันในเด็ก การแปรงฟันในผู้ใหญ่ การเลือกแปรงสีฟันเลือกไหมขัดฟันที่ถูกวิธีนะคะ เดี๋ยวอันดับแรกเราจะมาเริ่มจากการที่เราตรวจฟันด้วยตัวเองก่อนกระจกได้ทุกคนแล้วหรือยังคะ
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วนะคะ การตรวจฟันมีแค่กระจกหนึ่งแล้วก็แปรงสีฟันแปรงสีฟันมีทุกคนนะคะ แกะเลยค่ะ
แกะเลยค่ะแกะเลย
อุ้ยออกใหม่เลยเหรอ
เอาไว้ค่ะ
เย็บไปดาวมายังไม่ได้ผ่อนเลย ไม่ได้จ่ายค่างวด
คงได้คะแนนเยอะเนาะ
คะแนนสงสารค่ะ พร้อมนะคะท่าที่หนึ่งทุกท่านยิงฟันค่ะอย่างนี้ ยิงฟัน อย่างนี้แล้วส่องมาที่กระจก เพื่อที่จะดูฟันหน้าของฟันบนและฟันล่างของเรานะคะ ยิงฟัน ดูว่าฟันผุไหมฟันบริเวณฟันด้านหน้าผุไหมคะ มีผุไหมมีเศษอาหารติดซอกฟันไหมอันนี้สามารถตรวจได้ ส่วนท่าที่สองใช้ด้ามแปรงสีฟันนะคะ ลักษณะนี้ดึงกระพุ้งแก้มอ้าปากเล็กน้อย
ค่ะ
ดึง แล้วก็เอียงข้างเข้าหากระจก ลักษณะนี้ค่ะ
แหกเลยค่ะ
ลักษณะนี้
เห็นกระจกแล้วกลัวไหม
พูดจาไม่ไพเราะเลยเนาะ
เราจะเห็นบริเวณฟันกรามของเราทั้งบนและล่างเห็นไหมคะทำทุกท่านเลยสลับอีกข้างหนึ่งค่ะ เหมือนกันค่ะอย่างนี้ มันก็จะเห็นหมดเลย อย่างนี้นะคะ แล้วก็ส่องกระจกดูได้ ต่อไปท่าสุดท้ายอ้าปากกว้างสุด ก้มหน้าลง เพื่อที่จะดูฟันกรามด้านล่าง และเงยหน้าขึ้นเพื่อที่จะดูฟันกรามด้านบนลองทำดูค่ะว่าเห็นครบไหม เห็นไหมคะ เห็นฟันผุของตัวเองไหม เห็นเศษอาหารที่ติดอยู่ไหม
เห็นลิ้นไก่ไหม
นี่ก็เป็นวิธีการตรวจฟันง่ายๆ ที่เราสามารถตรวจได้ในตอนเช้าตื่นขึ้นมาแปรงฟันเสร็จ
โรคฟันผุเนี่ยจะแบ่งออกเป็น4ระยะ ในระยะที่1เนี่ยเราจะสังเกตง่ายๆก็คือฟันของเราจะไม่เป็นสีขาวใสๆเหลืองๆเหมือนปกติ เราจะเริ่มเห็นเป็นจุดขาวขุ่นถึงเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆแล้วนะคะ ในระยะนี้เนี่ยยังสามารถที่จะ รักษาได้คือมันเป็นแค่การสูญเสียแร่ธาตุในฟัน เหมือนกับในฟันเราเนี่ยมีแคลเซียมมีฟอสฟอรัสมีฟลูออไรด์เนี่ยมันเริ่มสูญเสียไปมันก็เลยทำให้สีมันเปลี่ยนไปนะคะ ในเด็กเนี่ยเราสามารถเอาฟลูออไรด์ไปทา แต่ว่าสำหรับตัวเราที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยแค่เราใช้ยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์ก็พอเนาะ ไหนใครใช้ดอกบัวคู่บ้าง
ได้
เห็นไหมว่า
เราใส่กางเกงในเอากางเกงในมาใส่แล้วก็อุ้มน้ำนะครับแล้วก็วิ่งอ้อมไปนะครับ
นี้ อักเสบจะเริ่ม เป็นสีแดงบวมมีหนองเนาะ
ผมกำลังให้ข้อมูลครับ
แล้วก็
เดี๋ยวตรงนี้เราก็จะมาเล่นเกมกันต่อ
การสอนแปรงฟัน วันนี้นะคะเราอ่ะจะ ได้ไปเรียนรู้เหมือนกันเรื่องการแปรงฟันที่ถูกวิธีสำหรับเด็กอายุ 0-4 ปีแล้วก็สำหรับหญิงตั้งครรภ์ แล้ว ควรที่จะนำไปใช้กับลูกหลานของท่านได้นะคะพร้อมทั้งคนในชุมชนนะคะ เอาไปตอนแรกเรากลับไปเสร็จเนี่ยไปคุยกับเพื่อนอสมด้วยกันที่อยู่ในหมู่นั้นๆเพราะว่าเราเนี่ยถือว่าเป็นเต็งหนึ่งแหละฉัน อสุจิแหวกว่ายมาเลยฉันได้มา
อุ้ย อุ้ย
ถูกไหมคะ
อุ้ย
อ้าวต้องเปรียบอย่างนั้นเนี่ยถึงจะเห็นได้ชัดเนาะ ถึงได้มาเป็นเราอุ้ยขาดพอดีเลยไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราจะมัดให้ใหม่แต่ตั้งใจฟังนิดนึงนะคะก็เราก็จะ ได้มาแล้วเราก็จะเอาไปคุยให้เพื่อนเราฟังที่อยู่ในกลุ่มทีมงานเดียวกับเรา
เวลาที่เขากินข้าวกินอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ได้ทำความสะอาดมันก็เป็นแบบติดเห็นไหมล่ะเป็นคราบเป็นอะไรอย่างเงี้ย มันก็เหมือนกันแล้วเนี่ยมันนานๆมันก็จะสะสมไปเรื่อยๆไง ยิ่งถ้าแบบเยอะๆมันก็จะกลายสำหรับคนเราผู้ใหญ่เนี่ยมันก็จะกลายเป็นหินปูนอะที่ติดตาม ฟัน มีอะไรสงสัยไหมคะถามได้นะคะ ถามได้ไหม
อยากให้ถาม พี่เขาจะถาม
อยากให้ถาม
พี่ถามได้ไหม
ว่า
ฟันน้ำนมเขาจะถอนไหม
หมายถึงอะไรคะ
ถ้ามันผุอ่ะ
ถ้ามันผุนี่ก็คือมันต้องดูอะค่ะว่าผุระดับไหนถ้าปวดจนทนไม่ไหวจริงๆเด็กไม่ไหวก็จำเป็นต้องเอาออก แต่คือ ฟันแท้ที่มันขึ้นมาใช่ไหมคะบางทีเนี่ยถ้าเรารอเนี่ยมันฟันน้ำนมมันจะหลุดตามอายุอยู่แล้วมันจะคลอนหลุดคือเหมือนโยกอะค่ะเพราะว่ารากฟันน้ำนมมันสามารถละลายได้ ใช่ค่ะช่วงนั้นก็คือถ้ามันไม่หลุดจริงๆแล้วฟันแท้ขึ้นมาเราก็ต้องถอนฟันน้ำนมออก เพราะว่าไม่งั้นฟันแท้มันไม่มีขึ้นใช่มันจะซ้อนเกกันใช่ค่ะ
เกย์ค่ะ
แต่ถ้า มันไม่ผุจริงๆมันก็จะหลุดตามอายุมันอยู่แล้วค่ะฟันน้ำนมมันจะมีอายุการหลุดของมันตาม
ค่อยๆแปรงนะคะ
ทำอะไรกันจ้า
ป้าอิงแปรงแบบขยับปาก
โอ้มุมใครมุมมันเลย
อย่าแอบถ่ายนะคะ
ท่านผู้ชมสงสัย เขามานั่งยองๆทำอะไรกัน
เที่ยว
อุ้ย
สุดท้ายก็จะเหลือแค่ แจกอ้าวไปแปล ค่อยๆแปรงนะคะ ขยับขยับแล้วก็ปัด ฟันบนปัดลง ฟันล่างปัดขึ้น แปรงด้านกดเกลียวด้วย
ภาพเด้อแปรงดูนู้ เขาบอกให้อย่าฟันถูเอาถูเอา
อย่าถูแรงนะคะ ถูแรงแล้วเดี๋ยวเหงือกพังนะ
กล้องเลยนะตัวเองน่ะ
ค่อยๆขยับนะคะ
แล้วกองน้ำเติมน้ำ
ได้ยินเสียงนึกว่าใครขัดห้องน้ำ
ไม่ใช่
มันใช่ขัดห้องน้ำตายแล้ว
เป็นลมเด้อ
คะแนนสงสาร
เอาหลายๆเอาหลาย
คะแนนสงสาร คุณหมอได้5เท่านั้นแหละหมอไม่ให้เกิน
เชิญนั่งค่ะ
ๆให้อ้า
ตั้งแถวค่ะ ตั้งไปใหญ่
เร็วเร็วเร็วจ้า มีตรงวิ่งเด้อเดี๋ยวสิได้ฟันปลอม
ไปมาแล้ว
ลำบากหมออีกที่นี่
กลุ่ม5กลุ่มบัวลอย1 2 3บัวลอย
ปั้นลอยปั้นแล้วก็อีปั่นบัวลอยปั่นบัวลอยปั่นบัวลอยหมอว่าปั่นข้าวเหนียว
แป้งข้าวเหนียวปั่นแล้ว
อืม อืม
ค่ะ น่ารักจังเลยทีมเนี้ย
แต่ไม่เอาคะแนนอ่ะ
จะทำคะแนนสงสารมาตลอด
อยากได้แต่ไม่ได้ใช่ไม่เอา
พยายามแล้วนะ
สงสารอะไร
ส
จับได้แต่
อธิษฐาน
สอง
อ่านออกไหม
โอ๊ยฐานสุขภาพในผู้สูงวัย
น่ารักมาก รถเต็นท์ใครกรุณาเอาออก
ไม่รู้
ทีนี้ อ่ะ แจกกล้วยค่ะ
อุ้ย
ไม่นับก่อน ลืมนับ เดี๋ยวหมอบอกเดี๋ยวหมอโบนับให้เด้อจ้ะ1 2 1 2 1 2 1
กินเหรอ
คนละหน่วยค่ะ
คนละลูก เอาลูก เมื่อกี้กินไอ้นั่นไปแล้ว
กินอะไร
กินเหลืองๆไปแล้วเมื่อกี้นะคะ
อะไรฮึ
อะไรฮึ
ไอ้ขนมตาลขนม
อ๋อเบ
ตกใจหมดกินเหลืองๆไปแล้ว หมอที่เหม็นไหมเนาะ
ปักทองบูด
ขออนุญาตนั่งสูงกว่าหมู่กว่าเพื่อนเด้อ
เพราะว่าติดพุง
ไม่ใช่อะไรเพราะว่าถ้านั่งกับพื้นต้องเหยียดขา เพราะว่านั่งคัตมาไม่เป็น นั่งพับเพียบก็ไม่เป็น แต่ถ้าได้ลงถึงพื้นนี้นอนเลย
ไหน
นี่ไม่ยอมติดพุงฉันนะ
ไม่บาน
ค่ะฮะ
ดอกไม้บานก็นั่งดอกไม้บาน
บาดออกแล้วไม่ใช่ นั่นเด ทีนี้ อนุญาตให้ทุกคนวางทุกอย่างยกเว้นกล้วย และ อนุญาตให้ปอกเปลือกกล้วยได้แต่อย่าเพิ่งเอาเข้าปาก
อุ้ย กลุ่มนี้ต้องได้คะแนนกันนี่แหละอ่ะ
บอกแล้ว
มีใครกินกล้วยไม่เป็นไหม สองกลุ่มเมื่อกี้มีคนกินกล้วยไม่เป็นดา
ไม่กะลาเด็กหัวกล้วย
ไม่ให้ ถ้าสมมติว่ามีใครในกลุ่มกินไม่เป็นต้องให้เพื่อนข้างๆช่วยกิน นะคะหมอจะ นับ1 ถึง 3ใครหมดก่อนให้ ยกมือ และถ้ายกครบแล้วให้ส่งเสียงเฮ้ กลุ่มไหนช้ากว่า ยังไม่อนุญาตให้กินเลย
อ๋อแข่งรองสองอันนี้
ใช่ และถ้า
หมายเรายายแกอย่ามาแพ้นะฉันยิ่งหาคะแนนอยู่ แกนี่อุตส่าห์ให้ทำง่ายๆยังจะทำยากอีก
เนาะปอกกล้วยขอปลากันเนาะ
ถ้าใครช้า
แกอย่านะอยู่ไหน
และถ้ากลุ่มไหนช้าที่โดนทำโทษนับหนึ่งอย่าเพิ่ง แค่นับให้ถึงสามก่อนเถอะ สอง
ช่วย
เอ้ยไม่สาม
บรุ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 บ
เม็ดให้คายได้ เม็ดยอมให้คาย
อันนี้เม็ดอันนี้
ถือว่าโชคลาย
น้องตัดตูด
เร็ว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  เอาเลย เลยไม่มีใคร ทางนี้ยังไม่เสร็จ
เสร็จแล้ว ปากแล้วมันหมดปากแล้ว
หมดปากแล้วฉันจะบอกฟังนี่รวมใจเฮนะ แต่ปากแกยังกินอยู่ สรุปแล้วมองด้วยตาฝั่งนี้แพ้ยืนขึ้น แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มน่ารัก ไม่ใช่หมอโบเจ แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล มะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วย ส้มส้มส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม ก็คือไม่ต้องไปด้านข้างเอาหน้ากับหลังก็พอ มายืนให้เพื่อนเห็น มาแม่ครับขยับมาให้เพื่อนเห็นเอาขยับไปทางนู่นจ้ะ ให้เพื่อนเห็น ไม่ใช่ เอาแค่นี้นะ ต้องยังงี้ นี่เด้อ ใครหยอกหลังบอก มียาให้กิน อ่ะฝั่งนี้ตบมือให้เพื่อนนะคะเชียร์
เชียร์เชียร์
แล้วก็ร้องด้วยนะ จะเริ่มจากช้าๆก่อนเด้อ แล้วก็ดูเพื่อนคนไหนไม่เต้นทำโทษเดียว เนอะ สามสี่ช้าๆก่อนแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล มะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วย ส้มส้มส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มไปทางไงแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลมะละกอมะละกอมะละกอ
อะไรคะ
กล้วยกล้วยส้มส้มส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลมะละกอมะละกอมะละกอกล้วยกล้วยกล้วยเอ้าส้มส้มส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลมะละกอมะละกอมะละกอกล้วยกล้วยกล้วยเอ้าส้มส้มส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มเอาสิมีคนหนึ่งแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลกล้วยกล้วย
ตายแล้ว